กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมก็อยู่ผมเนี่ย เกมแบบแนว เดิน quest นะฮะแต่ว่าเป็น turn-based น่าเล่นมากภาษาไทยด้วยนะฮะ Wonderland ออนไลน์นั่นเองนะฮะก็มาร่วมเล่นกันได้นะฮะ store ไทยล่าสุดเลยเนาะ เอาละครับ เล่นเลยนะฮะ สร้างตัวละครนะฮะ ที่จะมันแปลกๆอ่ะ ก็จะเอาตัวละครอะไรก็ได้ครับ นี่ เท่ๆเลยก็ได้ตัวนี้ อันนี้เท่กว่าว่ะ <laughs> อันนี้ก็เท่นะ เอานี้แล้วกันนะฮะ แล้วก็ตั้งชื่อนะผม ต่อไปนะฮะ ก็แล้วแต่นะจะพลังกายอะไรยังไงนะฮะผม ก็ให้เขาที่เลือกมาแล้วกัน ความฉลาดแล้วกันล้วนๆ ขอเป็นธาตุน้ำแล้วกันเนาะ อันนี้ก็ผิวดวงตาต่างๆเนี่ยตามนี้ เฮ้ย บัญชีของท่าน ใส่ password ยืนยัน password โอเคเนี่ยผมขอปิดก่อนนะฮะ เวรกรรม ให้ใส่กันอย่างนี้เลยเหรอวะเนี่ย ขอใส่กันนี้ โอเค ก็แป๊บหนึ่งนะ เรียบร้อยครับ ก็มาถึง ตรงนี้เลยก็จะเป็นเหมือนแนว เหมือนจะเป็นพิกเซลด้วยนะแต่ภาพก็ดูดีมากนะผมก็ไม่เคยเล่นนะ เห็นเกมมันมาใน store ไทยนะก็เลย มาลองดูนะฮะ เริ่มการผจญภัยกัปตันเรือ มีอะไรให้ประกาศอ๋อนี่เดิน quest อย่างนี้ได้นะ แต่เห็นว่าเป็น turn-based เวลาต่อสู้ด้วยนะผมเนาะ คุยกับกัปตันนะ กัปตันบอกว่า <laughs> เรือชนฮะไททานิกล่มเนี่ย เฮ้ยข้าชนภูเขาน้ำแข็งช่วยข้าหน่อย นี่ชนจนเรากระเด็นนะฮะ โอ้กัปตันไม่สงสารเลยอุตส่าห์ อัพทำตัวอย่างน่ารักมาเลย แล้วเหยียบด้วยเนี่ย ตกทะเลเฉยแล้ววงงานงอกเลยดูดิ โอ้ภาพแม่งคลาสสิกจัดนะฮะ คิดถึงเกม PC สมัยก่อนเลยอย่างเงี้ยหรือว่าเครื่อง Nintendo ใหญ่ๆอ่ะล็อกอินวันแรกครับผม ไม่รู้เห็นอะไรเก็บไว้ก่อนนะ มีแจกของขวัญด้วยนะ มีใส่โค้ดด้วยนะ ไม่รู้ใส่ตรงไหนนะผม อันนี้รับไปก่อน ไม่รู้อะไรรับไปก่อนนะ ภารกิจ ทุกอย่างต้องการออกเดินทางจากเกาะร้างเอ้า ถ้ามันจะออกเดินทางไม่เห็น ไปเยี่ยมเพื่อนเยี่ยมนู่นเยี่ยมนี่เลยเนี่ย หมายเลขเลขไอหมายเลขแรก เราเอาเกมเปิดทั่วไปปิดเสียงเปิดเสียงเพลง นะครับผม ได้ยินไหม สลับบัญชี มันแลกโค้ดได้เลยเหรอวะ เดี๋ยวผมหาโค้ดแป๊บนึงนะ เออแปลกเว้ยใส่โค้ดได้เลยนะ โค้ดก็ WELCOMECBT นะ เพราะมันเป็นมา CBT ของสโตร์ไทยนะ ไม่รู้ได้อะไรบ้างไป รับของไปนะผม อยากสู้แล้วอ่ะ โอ้โหทำดีนะ คิดถึงเกม Nintendo เลย ภาพสมัยก่อนถ้าอย่างเงี้ยแจ่มจัดนะฮะ เอ้า ไปไหนไม่ได้แล้วอ่ะ ไปดินั่งเรือไป เหี้ยเอ้ย มันบอกให้นั่งเรือออกจากเกาะร้างแล้ว ถึงแล้ว พาคนนี้มาด้วยนะฮะ ไปไหนวะ ฟังทำนายแก่หมอดูไป อ๋อมันจะเป็นแบบ quest auto รถ warp ไป warp มาได้นะผม ตาม quest เจอแล้วครับ สักหน่อยไหม บวกสักหน่อยไหม โอ้โหคนเต็มเลยตอนนี้ ฟังคำทำนายจากหมอดูนะฮะ อ๋อนี่หมอดูเจอแล้ว ต้องการ เรามีภาษาไทยด้วยโคตรง่ายนะ อันนี้ <coughs> ยังโอเคอยู่นะอันนี้ภาพ ให้ความรู้สึกเหมือนเกมสมัยก่อนเนาะ คุยกับใครปะเนี่ย ลูก้า ไอ้นี่มันบังวะเฮ้ย <laughs> เออ ให้เราพบผู้ใหญ่หน่อยเนี่ย ต้องการนะกดไป ใครจะเสพเนื้อเรื่องก็ได้นะครับเพราะว่าเนื้อเรื่องนี้ค่อนข้างจะเจ้มจนนะแต่ยาวจัดนะ ไปทดสอบครั้งแรก เดี๋ยวบอกให้เราสู้นะ โอเคนะมาในถ้ำแห่งหนึ่งนะผม เจอกับใคร ไหม เอาละนะฮะได้สู้แล้วทักษะป้องกันจับหนี auto อุปกรณ์โจมตีนะฮะ auto ไปเลยนะฮะ ตอนแรกยังไม่มี skill เลยหรอกครับผมเพราะว่า มัน เบื้องต้นเนาะ แค่เนี้ย ก็เป็น MMORPG เนาะ สุดแปลก ใช้ทักษะ เรียกฝูงหมาคนน้ำแข็ง เอาคนน้ำแข็งใส่ดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยว โอ้โหไม่เห็นมีอะไรเลยวะ เอาเรียกฝูงหมา นี่ไง <laughs> มี skill ให้เลือกใช้อยู่นะครับผม ทักษะครับผมเรียกฝูงหมา อันนี้ทักษะเหมือนกัน ดาวอู่หวานขั้นสูงเอา auto ไม่ดีแล้วแหละต้องเล่นเอง <laughs> โอ้ เล่นเอง skill แรงกว่านะฮะ auto มันฟันธรรมดาไปเลยอะ นี่ได้อุปกรณ์มาด้วยนะฮะ ก็เป็นเกม MMORPG ที่ค่อนข้างจะ มาให้เรา CBT ก่อนก็โอเค เอาคัมภีร์ไป ก็มันไม่ได้ auto สักทีเดียวนะ มันก็จะมีให้เราไปทำหยิบเองเดินเองคุยเองนะครับผม แต่ภาพแจ่มแน่นอนแล้วก็เจอจริง <laughs> ตุ๊กแกยักษ์นะผม auto เลย ถือว่าทำดีนะ แต่ว่าอยากให้ใช้ skill ดีกว่านะ ใช้ skill เองมันจะ ค่อนข้างจะไว เรียบร้อยก็จบ กลับไปที่บ้านผู้ใหญ่ ส่ง quest แค่นั้นเองเนี่ย ก็ไม่ได้ยากอะไรสำหรับเกมแนวนี้เนาะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ